สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับมีข่าวสารข่าวดีมาอีกแล้วนะครับเมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดให้บริการเดินขบวนรถในเส้นทางสายเหนือจำนวน สิบสี่ ขบวนครับเดี๋ยวมาฟังข่าวนี้กันเลยนะฮะหลังจากเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการซ่อมแซมทางรถไฟที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะครับก็สามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติในวันนี้นะครับ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่า ตามที่เกิดอุทกภัยในพื้นที่หลายจังหวัด และก็ส่งผลให้เกิดน้ำไหลเข้าท่วมทางรถไฟสายเหนือ ช่วงระหว่างสถานีบ้านหมอจนถึงสถานีหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับได้รับความเสียหายไม่สามารถเดินรถผ่านได้โดยได้งดเดินขบวนรถและปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายการช่างโยธาและฝ่ายการอนัตสัญญาณและโทรคมนาคม สามารถเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมทางรถไฟและระบบอนัตสัญญาณรวมทั้งตรวจสอบสภาพทางนะฮะตรวจสอบสภาพทางให้มีความปลอดภัยสำหรับการเดินรถแล้วและก็สามารถเปิดให้บริการเดินขบวนรถได้ตามปกติจำนวน สิบสี่ ขบวนนะครับ ดังนี้เลยนะฮะขบวนรถด่วนพิเศษที่ เก้า และ สิบ นะครับวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพ ขบวนด่วนพิเศษที่ เจ็ด และ แปด นะครับกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์เก้า และ หนึ่งศูนย์สอง นะครับวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพนะฮะ ขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์หนึ่ง และ สองศูนย์สอง วิ่งกรุงเทพพิษณุโลกพิษณุโลกกรุงเทพ ขบวนรถธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง และ สองหนึ่งสอง นะครับวิ่งกรุงเทพตะพานหินวิ่งตะพานหินกรุงเทพนะครับ ขบวนรถชานเมืองที่ สามศูนย์หนึ่ง และ สามศูนย์สอง วิ่งกรุงเทพลพบุรีลพบุรีกรุงเทพและขบวนรถชานเมืองที่ สามหนึ่งเจ็ด และ สามหนึ่งแปด นะครับกรุงเทพลพบุรีลพบุรีกรุงเทพนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการรถไฟก็ยังได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานของตัวเองนะฮะเตรียมแผนป้องกันและก็รับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในทุกพื้นที่เสี่ยงไว้แล้วนะครับ ทั้งนี้ในด้านการเดินรถ การซ่อมบำรุงทาง ระบบอนัตสัญญาณ การลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเสียหายของระบบต่างๆ การเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ เครื่องมืออุปกรณ์ ก็ให้พร้อมสามารถที่จะลงพื้นที่ซ่อมบำรุงได้ทันทีนะครับ สั่งไว้แล้ว โดยได้ให้ระวังติดตามนะครับ เฝ้าไว้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อมีพายุหรือว่าน้ำมา ก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะเรื่องการเดินรถได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ครับ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือทางเพจ Facebook นะครับ ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวนะครับ ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ และก็รูปภาพทั้งหมด จากทีม พี อาร์ การรถไฟ อย่าลืมนะครับ หากจะ สอบถามนะครับ หนึ่งหกเก้าศูนย์ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พร้อมเลย ถ้าใครจะเดินทางขึ้นสายเหนือตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบสี่ ขบวน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากล้างมือนะครับ ปลอดภัยจากโรคจากอุบัติเหตุทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo จบการรายงานเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ